ของกูมันแห้ง
สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้วันที่ 14 เมษายนครับทำการแสดงอยู่ที่บ้านกุดโง้งตำบลโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้ก็เลย
พระเอกหมอลำกูเลยที
ถือโอกาสมาบ้านกุดโง้งก็คือ
เฮ้ย
ถิ่น
เมื่อกี้
ที่พ่อเอกทำงานแต่ก่อนก่อนสิได้ไปอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
หน่อยเสียง
แต่ก่อนก็ทำงานอยู่นี่ครับ
เสียง
นี่ก็คือทีมงานเก่าครับ ที่เคยเฮ็ดงานนำกันครับ
โมโหละ หมอลำเสียงก่อนสมพรหน่อย
เฮ็ด
เอ้าจะพอว่าที่ละ
เป็น เฟอร์นิเจอร์ built-in ครับ นี่ครับก่อนสิได้ไปอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่ครับ
นั่นแหละ
อันนี้คือ ลูกพี่ครับ
อืม
ที่เฮ็ดงานนำกันแต่กี้ครับ
อืม
เถ้าแก่ใหญ่
อืม
เถ้าแก่ใหญ่ของงาน built-in
เออ
ของศรีสะเกษ
สมพรเฟอร์นิเจอร์
น้ำบ่ทันได้อาบเลยครับเนี่ย
ครับบ่เป็นหยังครับ
บ่ได้เตรียมตัวเลย
ครับ
เออ <chuckles> เออบ่ว่า
ลูกพี่คนนี้นี่ผม นับถือแรงครับ เพราะว่า ตอนมาเฮ็ดงานนำเพิ่นนี่ผมเดือนหนึ่งผมมาอยู่10มื้อผมก็ย้านเพิ่นไล่ออกอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนั้นนั่น พาลูกไปลำ มามื้อหนึ่งหยุด2มื้อมามื้อหนึ่งหยุด3มื้อจั่งซี้นะครับ
ช่วงเทศกาลบ่ได้มาเลย
ช่วงเทศกาลก็บ่ได้มา
อืม
บางทีผมก็อายเพิ่นอยู่ว่า มาๆไปๆบางเทื่อแบบก็
อืม
บางมื้อสิบ่มาเฮ็ดงานนะย้าน อยากอายเพิ่นนะย้านว่าอยากมามื้อใดก็มาจั่งซี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นดีอีหลีครับลูกพี่ครับ นี่ครับ ไอ้งานเฟอร์นิเจอร์ built-in นี่ต้องเพิ่นเนี่ยครับ
อืม
เขตศรีสะเกษครับ
อืม
นี่ก็เป็นทีมงานเดียวกันครับ
น่ะ
นี่นะ
ช่างทุย
นี่นะเสียนะนี่นะนี่นะ
ครับ อันนี้ช่างหลังครับ นี่ครับ
อ่า
มีทีมงาน
เออนี่น้องลูกพี่มึงเอ
แต่ว่ามีมาบ่ครบอยู่2คนครับนี่ตอนนี้
อ
สวัสดีครับ
อันนี้สร้างสรรค์ครับครับ
เออ สร้างสรรค์เบิกฟ้านั่นแต่ว่า
สิ่ง อันนี้ขาดบ่ได้เลยครับคือลูกพี่นี่ครับ
เออ
ครับ
ลูกพี่คิดเห็นจั่งใดครับที่ ตอนนี้เป็นจั่งใด
ก็รู้สึกว่าดีใจกับหลานเนี่ยนะครับ
ครับ
บ่คิดว่าหลานจะไปได้ขนาดนี้
อ่านะ
ครับ
ครับไปได้ก็ดีใจนำนะครับ
มันขากเด้อ
เออ
ยี่
ก็สนับสนุน
ว่า ติ้ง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 
นะครับ ขอแฟนๆนะครับซอย
โอ้เชียร์เนาะ
เชียร์แล้วก็สนับสนุน
ครับ
หลานน้อยผู้นี้เด้อ
เออ
นะครับ
ครับ
เบิดบ้านข่อยก็
ให้เพิ่นไปได้ให้เพิ่นอยู่ได้เพิ่นเป็นคนดีครับช่างเอกก็ดี
เออของแท้
เป็นคนมีน้ำใจแล้วก็เป็นคนขี้เกรงใจคนนำนะครับ ก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นก็ขอลางานไป3มื้อ
มื้อนั้นผมลางานไปผมก็นึกว่าแต่สิไปส่งแล้วก็สิได้กลับมานะครับกว่าสิว่าลางานนะบัดนี้ไปฮอด
เออ <chuckles> ครับ
ก็คือได้ไปเฮ็ด
ไปเลยบัดนี้
อืม
สัญญาเฮ็ดหยังแล้วก็
ไปอยู่เลย
ไปอยู่เลย
เอ
ครับ
อธรรมศาสตร์ตัว
เท่าทุกมื้อนี้ก็เลยบ่ได้มาเลยครับ
เฮ็ดงานค้าง
ข้าง
นำกันแล้วก็ไปเลย
เฮ็ดงานค้างไว้ก็เพิ่นก็เลยว่าโอ๊ย
ตีนัดกันหมดแล้ว
ผม ยากแรงเด้อครับบ่ได้มาเลยบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่า
พอ ครับ พอได้ข่าวแล้วก็ดีใจนำหลานน่ะนะครับ ไปได้
นอนดิ
ดี
เพิ่นก็
นะครับ
ได้ข่าวเพิ่นก็ดีใจติดตามตลอด
ฝาก ครับฝากพี่ๆน้องๆนะครับเด้อสนับสนุนเด้อซอยกันเบิ่งซอยกัน ชูหลานน้อยนะครับเพิ่นกำลังเป็นเด็กน้อยเพิ่นกำลังสิเป็นสาว
แต่ก่อนมันก็มาเล่นอยู่นี่ล่ะพากับแม่เวลาพ่อเฮ็ดงานอยู่
ให้เพิ่นมีอนาคต
พากันมานั่งพุ่นติล่ะ
นี่เพิ่นก็ขี่รถมานี่
มานั่งเล่นน้ำเพิ่นกัน
ครับ
หาพ่ออยู่นี่ละ
ตัวแล้วเพิ่นบ่ได้ว่าดอก
ครับ มาหาอยู่นี่มาเล่นอยู่นี่ ก็บ่คิดเนาะครับมื้อใดมื้อหนึ่งมื้อหยังว่าสิ
เอาน้ำแข็งใส่เด้อ
นิสัยดีครับเป็นคนนิสัยดีเป็นคนนิสัยดีทั้งครอบครัวนะครับทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็ลูก นะครับน่าเอ็นดู นะครับแต่ก่อนก็ได้อยู่นำกันซอยกันนี่แหละ
คิดเห็นสมัยแต่กี้อยู่ครับอยู่นำกันเฮ็ดงาน ลุยฝนลุยหนาวอยู่นำกันครับ
ครับ
กินตำส้มบักหุ่งกินนอน
โอ้ย
ปิ้งไก่
ส้มบักหุ่งปิ้งไก่นอนอยู่
ไก่ตัวเดียวแล้ว
มีหลากหลายมีหลากหลาย
ครับ
ชีวิต
บ่นกบ่หนูนี่ปิ้งบ่เก่งก็มาหมดแล้ว
ต้มกบต้มเอี้ยนแหล้ว
ครับ นี่ครับบรรยากาศอยู่บ้านกุนงงครับตำบลโพนคาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ หม้องที่เคยมาอยู่มากินอยู่นี่แหละครับก่อนยามมื้อเช้าก่อนสิออกไปทำงาน เฟอร์นิเจอร์บิวอินครับ หมอลำก็ยังเลยไปนี่หน่อยหนึ่งนะครับตอนนี้ครับมานั่งเล่นอยู่หม้องที่
เออหม่องเคยอยู่หั่นน่ะ
เคยเฮ็ดงานเก่าล่ะครับ
ดิม
ครับ
มาที่ละ
ก็คือฮอดครับแต่ว่า บ่มีเวลาง่ายนะก็เลยบ่ได้มาทางนี้ครับ มื้อนี้ถือว่า มาเล่น
โอกาสดี
โอกาสดีมาเล่นอยู่บ้านนี้พอดีบ้านกุนงงครับบ้านที่พ่อเอกเคยทำงานแต่ก่อนครับก่อนสิไปอยู่สาวน้อย ครับ ทีมงานมาครบเลยมื้อนี้ จะ มาถ่าอยู่นี่
ยังขาดอยู่หลายคนอยู่
ขาดอยู่2คนครับผม
ขาดหลายคนอยู่ ครับ
ขาดช่างสีช่างใหญ่
ขาดช่างใหญ่ช่างสี
มื้อนี้เมาบ่เลยมื้อนี้ ครับ
มื้อนี้ก็น่าสิ ไปหาเพิ่นอยู่บ้านอยู่ดอกวังค่ำๆครับ
เออบ่เป็นหยังดอก
สร้างสรรค์มาจังได
อืม
สุดยอดครับ
อืม
สองโป้เลยครับ
สร้างทุยว่าจังไดว่าจังได
โอ้ย
ติดตามตลอดบ่
แต่มึงบ่ติดบ่ได้บ่ติดตามแฮงบ่ได้ดอกกับบ่ได้เมืองอยู่
เมีย
ได้ข่าวว่าเมียเบิ่งเบิดคืน
เมียผมนี่ เมียย่ำไรนี่เมียผมนี่เมียย่ำไรนี่เบิ่งย่ำนั่นครับ
เมื่อกี้อุ้ยตาย
ลูกสาวกับลูกสาวครับ FC ตลอด
FC ตลอดครับ
มาออกมาพี่ลูก
นะ FC นะ
FC ครับ
FC หน่อย
เบิ่งตลอด
FC ตัวหน่อย FC ตัวหน่อย
ตัวหน่อย
ออกเพลงเลยลูก
ลองเบิ่งจนลองได้เลยครับ
เบิ่งยังร้องได้ครับ ร้องได้เบอร์สุเพลงครับ
เห็นแต่เมย์โทรมาบ้านว่ามึงเมืองไทยไอ้มึงบ่
FC ตัวหน่อย
โอ้ยเจ้าอยู่ว่าหยังเราเฮ็ดงานอยู่กับข่อยคือตัว
FC ตัวหน่อยเบิ่งได้ห้องได้เบอร์สุเพลง
โอ้แต่กี้เพิ่นบ่ฮู้ว่ามาเฮ็ดงานอยู่นี่บ่ แสดงว่าเพิ่นบ่ฮู้เนาะว่า
เออมึงอ้ายมึงบอกโอ้ย เราเฮ็ดงานกับข่อยตัวเจ้ายังอยู่อีกว่า
จะรู้ว่าให้ฟังแน่
บ่เอาให้ฟัง
มันบ่นั่งหน้าตรง
พวกเทียบาทมันเออก็เลยว่า
ครับ นี่ครับล่ะลูกพี่ครับ ที่ผมนับถือตลอด มาเฮ็ดงานนำเพิ่น เพิ่นใจดีอีหลีครับ เวลามีงานแล้ว ผมสิไปส่งลูกไปลำไปหยังที่เพิ่นก็บ่ว่านะ มามื้อหนึ่งหยุด3มื้อก็บ่ว่า
สนับสนุนตลอด
สนับสนุนตลอด ตั้งแต่ยังบ่ทันได้ดังแหละครับ ตั้งแต่หมอลำซิ่งหมอลำหยังรถแห่น้อยๆเนี่ย
รถแห่
ครับ
ได้ดังแล้วแฮงสนับสนุนเลยบัด
จ้าวิ่งลงผัก
เพิ่นเนี่ยดีใจนำครับ ครับ
ดีใจจน
ฝากฝากทั้งแฟน
FC เลย
ครับ
ที่ทำงานกดไลค์กดแชร์กันนะครับ
นั่ง
พอแฟนมาทำงานอยู่โรงพยาบาลก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์ให้ร้านอยู่ตลอดนั่นแหละ
ครับ
นะครับ
ถ้ามีงานเฟอร์นิเจอร์บิวอินก็เอิ้นหาเพิ่นได้ครับเนี่ยครับ ในเขตศรีสะเกษหรือว่าใกล้เคียง
เฮ็ดงานอันนี้บ้านน้องอิงอยู่
ครับ
ไปเฮ็ดไปที่บ้านน้องอิงอยู่ได้นี่
ครับ
ใกล้เคียงไปได้อยู่
มื้อนี้
ศรีสะเกษและใกล้เคียงครับ
บ่ได้เตรียมตัวแต่งตัวบ่สุภาพเลยนะครับมาแบบกะทันหัน
ครับ
อาบน้ำแล้ว
เพราะว่าเตรียมตัวสิไปเบิ่งนี่แหละเบิ่งหมอลำนี่แหละเบิ่งหลานนี่แหละ
ครับเพิ่นก็เตรียมมื้อนี้เพิ่นเตรียมมาปูสาดไว้ทาแต่เว้นเลยครับ
<laughs>
เพิ่นว่าเพิ่นปูสาดไว้ตั้งแต่บ่าย 2บ่าย 3แล้ว
บ่าย 3 เลย
บ่ทันได้ตั้งห้างเที่ยง
แต่รถบ่ทันมา
โอ้ปูสาดไว้ตั้งแต่เที่ยงนะ
แต่รถบ่ทัน
รถทันมา
รถบ่ทันมา
โอ้ยเงืดหลายไปพาไป
ท่านมาปูสาดไปหาเดียว
กูสาไปถ่ายแต่รถบ่ทันมา
จักมารับไปตั้งหันไรมาที่
จักมารับไปตั้งห้างไหนปูไว้ก่อน
เอาละทั้งเอกเอา
แม่เฒ่ากัน
ครับ
เบิ่งน้ำไหน้ำ
ไม่ถามว่านี่ตัวยงเลย
เฒ่าตัวยงแล้วแม่เฒ่า
มื้อนี้คือสิเป็นสาวของเขาหลายเติบเนาะมื้อนี้
แม่เฒ่าโตยง
นี่ก็แฟนพันธุ์แท้ครับ FC แฟนพันธุ์แท้แฟนคลับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้อแลง
สวัสดีครับ
บ้านกุดโง้ง ตำบลโพนข่าครับ 14 เมษายน สวัสดีปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ครับ ฝากช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับ